คุณรู้หรือไม่ว่า ภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย แท้จริงแล้วมันเคยเป็นภูเขาไฟ ภูเขาที่หลับไหลมานานนับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปี และยังคงเก็บความลับของแผ่นดินไทยไว้ เขาหลวงคือซากภูเขาไฟโบราณ ที่เกิดจากการปะทุของหินบะซอลต์ในยุคเทอร์เชียรี หินลาวาที่เย็นตัว กลายเป็นหลักฐานเงียบ ว่าครั้งหนึ่งแผ่นดินสุโขทัยเคยร้อนระอุด้วยไฟใต้พิภพ แต่สำหรับชาวบ้าน เขาหลวงไม่ใช่แค่ภูเขา หากคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ มีตำนานว่าเจ้าพ่อเขาหลวง เป็นวิญญาณผู้ปกปักรักษา และบางเรื่องเล่าบอกว่า ที่นี่คือบัลลังก์พญานาค ผู้ทำให้ผืนดินรอบเขาอุดมสมบูรณ์ วิทยาศาสตร์บอกเราว่า นี่คือภูเขาไฟเก่าแก่ แต่ตำนานบอกเราว่า นี่คือหัวใจแห่งความศรัทธา และนั่นเองคือเสน่ห์ของเขาหลวง ภูเขาที่มีชีวิตอยู่ในทั้งความจริงและความเชื่อ